สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยค่ะ กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาสี่แยกศรีไซมูลนั่นเองนะคะ วันนี้เจอกันช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนิดนึงนะคะ เจอกันแบบนี้นะคะ ก็ไม่พลาดเลยที่จะพาทุกท่านมารีวิวรถอีกแล้วนะสำหรับวันนี้สายบรรทุกห้ามพลาดเลยนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมารับชม detail รายละเอียดกับคันนี้เลยนะ กับ Spark 3.0 S นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองค่ะ ราคาค่าตัวน้องที่ 655,000 บาทค่ะ รุ่นนี้นะคะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 3 สี จะมีสีนี้เลยนะคะ สีเทาเอลบลูสีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีขาวไซบีเรียนไวท์ถ้าขาวไซบีเรียนไวท์ราคาจะถูกกว่านี้ไปอีก 7,000 บาทนั่นเองนะคะสำหรับสายบรรทุกนะคะรถขนเงินขนทองนะคะ เดี๋ยววันนี้นะพาทุกท่านไปรับชม detail รายละเอียดสำหรับคันนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันว่าจะเป็นภายนอกภายในฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ระบบความปลอดภัยว่ารุ่นนี้เขามีอะไรให้บ้างนะคะ สำหรับราคา 655,000 บาท กับระบบความปลอดภัยที่ค่อนข้างจะคุ้มขนาดนี้ปีใหม่ถือว่าไม่แพงเลยนะคะ แล้วก็เอาไปขนเงินขนทองบรรทุกแบบจุกๆได้เลยนะสำหรับท่านใดค่ะที่สนใจนะคะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่ค่ะ ตามลิงก์เหนือล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือเฟซบุ๊กส่วนตัวค่ะเซลล์ปีใหม่อีซูเพจอีซูเชียงราย by เซลล์ปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เมื่อกดติดตามบันทึกช่องทางการติดต่อปีใหม่ตัวเรียบร้อยแล้วเราไปรับชมคันนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันเลยค่ะกับ Spark 3.0 S นั่นเองค่ะ ไปจ้า
กับคันนี้สายบรรทุกห้ามพลาดนะคะ กับรถขนเงินขนทองเนาะหัวเดี่ยว Spark 3.0 เกรด S นั่นเอง กับสีเทาเอลบรูซใหม่นะคะ เกรด S ใน รุ่นหัวเดี่ยวนะคะ หรือ Spark ของเราก็ถือว่าเป็นตัวท็อปแล้วนะ เพราะว่าหัวเดี่ยวนะจะมีให้เลือก 2 เกรดค่ะ ก็จะมีเกรด B แล้วก็เกรด S คันนี้เลยนะ ถ้า B ก็จะได้ในส่วนของเขาเรียกว่ากันชนหน้าที่เป็นสีดำเนาะกระจกมือหมุนอยู่นะคะ ถ้ารุ่นนี้ก็ถือว่าในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานอะไรต่างๆค่อนข้างจะครบแล้วนะคะ เดิมแล้วนะถ้าเป็นตัวเกรด S นะก็จะมีให้เลือก 2.2 S 2.2 S Auto แล้วก็ 3.0 นั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ 3.0 เนาะมาพร้อมกับขุมพลังแรงม้า 190 แรงม้านะคะ แรงบิด 450 นิวตันเมตรนั่นเองเนาะรุ่นนี้เกรด S นะคะ ไฟหน้าก็จะเป็นหลอดฮาโลเจนนะคะ หรือบางที่ก็เรียกว่าไฟตลับเพชรนั่นเองนะคะ เกรด S ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แต่ก็ลูกค้าสามารถไปใส่เพิ่มเติมได้นั่นเองค่ะกันชนหน้านะคะก็ดีไซน์นะ air curtain ช่องระบายอากาศนะคะ ด้านข้างลดแรงต้านทาน ช่วยรถของเราค่ะวิ่งได้ลู่ลมแล้วก็ช่วยในเรื่องการประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น กระจังหน้าดีไซน์นะคะสำหรับตัว หัวเดี่ยวนะคะดีไซน์แบบ 3 dimension นะคะมีลักษณะของการเล่นเฉดสีก็จะมีในส่วนของสีดำนะคะนี่ก็จะเป็นดำที่เป็นดำด้านเนาะนี่ก็จะเป็นสีเทาที่เป็นเทาด้านหรือเทา dark grey เนาะมาพร้อมกับโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่นะคะ ด้านล่างดีไซน์ในส่วนของช่องระบายอากาศนะคะที่แบบเป็นซี่ถี่ๆนิดนึงนะคะก็มีขนาดใหญ่นะคะก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของอินเตอร์คูลเลอร์หรือเครื่องยนต์ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เส้นสายลวดลายฝากระโปรงนะคะ aerodynamic นะก็ช่วยเรื่องของการลู่ลมนะคะประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นเนาะ เนี่ยลู่ลมมาจนถึงนะกระจกมองข้างเลยนะคะในส่วนของเส้นสายลวดลายอะไรต่างๆไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ด้านข้างซ้ายขวาเนาะสัญลักษณ์ Spark 3.0 ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์อยู่นะคะ มือจับจะได้เป็นนะคะสีดำเนาะกระบะด้านหลังนะคะสำหรับหัวเดี่ยวนะก็จะ เขาเรียกว่าตัวนี้ก็จะกว้างมากๆเลยนะถ้าสำหรับลูกค้าที่แบบ ค้าขายผลไม้เนาะต้องวางตะกร้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ตรงนี้ก็สามารถวางได้เลยแล้วก็ดีไซน์ในเรื่องของเขาเรียกว่าโป่งล้อซุ้มล้อเขาก็จะดีไซน์ให้มีลักษณะแบบ <coughs> กระชับนะคะเผื่อพื้นที่นะคะให้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการวางตะกร้าผลไม้นะคะก็จะใช้พื้นที่ได้มากยิ่งขึ้นนะคะจะไม่ค่อยโป่งนูนเท่าไหร่เนาะสำหรับในส่วนของซุ้มล้อตรงนี้นะคะก็จะดีไซน์ให้กระชับมากยิ่งขึ้นนั่นเองของ ถามว่าถ้าไม่มีการเขาเรียกว่าไม่มีการแบบเสริมแหนบช่วงล่างนะเดิมๆเลยก็บรรทุกได้อยู่ที่ประมาณ1ตันนะคะหรือว่า 1,000 กิโลนั่นเองนะ มาดูดีไซน์ในส่วนของไฟท้ายด้านหลังนิดนึงก็จะเป็นหลอดฮาโลเจนนะคะหรือบางที่ก็เนี่ยก็จะเป็นดีไซน์โครมนะคะแบบ ล่าสุดเลยนะคะเอกลักษณ์ของตัว เกรด B เกรด S นะก็จะเป็น feel ประมาณนี้เลยนะคะโคมไฟท้ายพูดถึงแล้วตัวนี้ค่ะเขาดีไซน์แบบนี้มาตั้งแต่ตัว 2020 แล้วเนาะสัญลักษณ์ 3.0 DDI Max Force นะแสดงว่ารุ่นนี้คือตัวล่าสุดนะคะ Max Force ใหม่ล่าสุดเนาะสัญลักษณ์ Isuzu D-Max ด้านนี้นะคะก็จะเป็นสติกเกอร์อยู่นะคะ ด้านหลังนะเกรด S ยังไม่มีกันชนท้ายมาให้นะคะทุกคนแต่สามารถใส่เพิ่มเติมได้นะ ตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของล้อเหล็กอยู่นะคะก็จะเป็นล้อเหล็กนะขอบ15นะรัดด้วยยางสโตนนะ215/70 R15 นั่นเองค่ะช่วงล่างหลังนะตัวนี้ก็จะเป็นแหนบใต้เพลานะคะ แหนบใต้เพลามีแหนบให้ทั้งหมดอยู่5แผ่นด้วยกันนะคะมาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สนะตัวนี้แข็งแรงแต่ไม่แข็งกระด้างนะคะ แชสซีมีขนาดใหญ่นะคะดีไซน์สอดประกบกัน3ท่อนนะท่อนหลังสุดทำหน้าที่รองรับน้ำหนักในเรื่องของการบรรทุกนั่นเองค่ะ ส่วนท่อนกลางนะคะก็จะทำหน้าที่รองรับในเรื่องของห้องโดยสารส่วนท่อนหน้าสุดจะทำหน้าที่รองรับในเรื่องของเครื่องยนต์นั่นเองค่ะฐานล้อยาวช่วงล้อกว้างนะคะช่วยเรื่องของการยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมเนาะสำหรับรุ่นนี้ดีไซน์ในส่วนของช่วงล่างด้านหน้านะคะก็จะเป็นนะคอยสปริงอิสระปีกนก2ชั้นมาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงนะคะช่วยเรื่องของความนุ่มนวลแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะก็ในเรื่องของโครงสร้างห้องโดยสารนิรภัยนะเหล็ก Ultra High Tensile ค่ะ มาตรฐานสากลมั่นใจสุดมาพร้อมกับ โครงเหล็กนะคะคานเหล็กเนาะเสริมประตูด้านข้างนะ ป้องกันการกระแทกลดการสูญเสีย กรณีถ้าจำเป็นต้องเกิดอุบัติเหตุเนี่ยจริงๆนะคะ ก็ save ผู้ขับขี่นะคะ แล้วก็ผู้โดยสารได้ดีนะในส่วนของตัวตรงนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยรุ่นนี้นะคะABS EBD BA มีให้นะคะ ABS นะกระจายแรงดัน เขาเรียกว่าป้องกันล้อล็อกนะคะ ABS ป้องกันล้อล็อก EBD กระจายแรงดันน้ำมันเบรกนะคะ BA เสริมแรงดันน้ำมันเบรกเนาะแล้วก็ BOS ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรกเนาะตัวนี้มีให้นะคะ ESS นะสัญญาณไฟเตือนฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน ตัวนี้มีให้ระบบความปลอดภัยครบนะ แล้วก็ถัดมานะคะลืมดูแผงประตูค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้พับหูกระจกเนาะสำหรับรุ่นนี้ปรับขึ้นลงไฟฟ้านะคะ กดปลดล็อกล็อกนะคะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ ระบบความปลอดภัยถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาพร้อมระบบปลดล็อกประตูให้อัตโนมัติถ้าถุงลมนิรภัยทำงานนั่นเองค่ะพวงมาลัยยูริเทนนะแบบ Rack and Pinion Power ช่วยผ่อนแรงนะคะ เป็นแบบยุบตัวนะคะ กรณีถ้าสมมติว่าเกิดอุบัติเหตุนะคะ ก็จะลดแรงกระแทกให้กับ คนขับได้ดีนะสำหรับตัวนี้สามารถปรับทิศทางได้4ทิศทางนะคะ ก็เขาเรียกว่าปรับระดับ4ระดับนะเอาลงนะคะ ขึ้น ลงขึ้นลงนะคะ เข้าออกแบบนี้นะแล้วก็ดันตัวสลักขึ้นเหมือนเดิมแบบนี้นั่นเองนะคะ ทุกคน แล้วก็แป้นเบรกนะคะแป้นเบรกก็เป็นแบบยุบตัวนะคะ ก็กรณีถ้าจำเป็นต้องเกิดอุบัติเหตุจริงๆ ก็ลดอาการบาดเจ็บให้กับ ผู้ขับขี่นั่นเองนะคะเบาะเป็นเบาะไวนิลนะรุ่นนี้นะคะทำความสะอาดง่ายเน้นการใช้งานนะคะ นั่งนิดนึงนะคะ ทุกคนตัวนี้จะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วมาแล้วเรียบร้อยนะคะรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay และ Android Auto แบบมีสายแล้วก็ไร้สายให้ด้วยนะแอร์นะคะจะเป็นแอร์ manual 3 จุดที่ทางลมแอร์พัดลมแอร์แล้วก็น้ำยาแอร์นั่นเอง เวลาเปิดแอร์ก็กดปุ่ม AC ด้วยนะ ไม่งั้นแอร์จะไม่เย็นนะคะ มาพร้อมกับเกียร์นะคะ ตัวนี้นะเป็นเครื่อง 3.0 นะคะ เป็นเกียร์ manual 6 speed นะ เวลาเข้าเกียร์ถอยเอามือจับวงแหวนดึงขึ้น ดันไปซ้ายสุดนะคะ จะมีเสียงสัญญาณตู้ตู้ตู้แสดงว่าเราเข้าเกียร์ถอยแล้วนั่นเองนะ Genius Sport Shift นะคะ ก็จะมีเขาเรียกว่าเขาเรียก บอกเกียร์นะคะ บนหน้าจอเข็มเรือนไมล์ด้วยว่าในช่วงรอบที่เหมาะสมนะ ก็จะบอกตำแหน่งเกียร์ให้เราเปลี่ยนจาก 1 ไป 2 2 ไป 3 3 ไป 4 หรือ 4 ไป 3 ไป 2 ไป 1 ประมาณนี้ค่ะ ก็จะบอกบนหน้าจอตรงนี้ด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะก็เข้าเกียร์ง่ายแม่นยำนะคะด้านนี้ก็มีอะไรบ้างก็เป็นปุ่ม regen เครื่องยนต์นะคะ ตั้งแต่ ยูโร 5 มานะคะ ก็จะมีปุ่ม regen ให้นะคะ แต่โดยปกติไม่ได้กดนะ ถ้าสัญญาไฟไม่เตือนนะคะ ถ้าลักษณะการใช้งานจริง ๆ ก็จอดบนพื้นที่โล่ง ถ้ามีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ แจ้งเตือนบนหน้าจอเข็มเดินไมล์นะคะ ก็ ให้เอารถไปจอดบนพื้นที่โล่งไม่ใกล้วัตถุติดไฟ อย่างเช่นหญ้าแห้งหรือกระดาษ เพราะว่าเวลาเราทำการ regen อาจจะมีประจุไฟทำให้เกิดการลุกไหม้ได้เนาะตัวนี้ใช้เวลาประมาณ กดแล้วใช้เวลาประมาณ 10หรือ15 นาทีนะคะ รอบรถอาจจะสูงนิดนึงเนาะเมื่อ regen เสร็จเรียบร้อยนะ รอบรถก็จะเข้าสู่ภาวะปกตินั่นเองนะคะ ก็ถ้าไม่กดสุดท้ายถ้าเราไม่กดได้ไหมได้นะคะ สุดท้ายก็จะมีสัญลักษณ์ไฟ เครื่องยนต์โชว์ให้เราเอารถเข้าศูนย์บริการประมาณนี้นะคะ ฉะนั้นถ้าทำเองได้ก็ทำนะ แต่ตั้งแต่ส่งมอบไปนะคะ ก็ยังไม่มีใครที่ต้องมานั่ง regen เองนะคะ ตัวนี้จะขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้า ถ้าจะต้อง มีสัญลักษณ์ ให้เราขึ้นกดเนาะ ก็อาจจะเกิดจากการใช้งานที่แบบมีการจอดดับจอดดับบ่อยๆ อะไรประมาณนี้นะคะ นี่ ไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นิดหนึ่งนะคะ ไปค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ ตัวนี้รหัสเครื่องยนต์ใหม่นะคะ 4JJ3TCX E5 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ใหม่ล่าสุดยูโร 5 หน้าตาเครื่องยนต์ 3.0 ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับขุมพลังแรงม้า 190 แรงม้านะคะ แรงบิดที่ 450 นิวตันเมตรนะคะทำงานที่รอบ 1,600 ถึง 2,600 รอบต่อนาทีนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะเครื่องใหญ่นะคะ แรงม้ามาไวนะคะอัดจุกๆไปเลยเนาะรอบใบด้วยนะคะ แรงม้าก็เยอะด้วยนะคะ เน้นการใช้งานเน้นการบรรทุก ฉะนั้นนะคะ สายบรรทุกตัวนี้ตอบสนองลูกค้าแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะ ECM แบบ Multi-Core นะคะเขาเรียกว่าเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ การประมวลผลให้กับเครื่องยนต์ได้เร็วขึ้นนะคะ ในส่วนของตรงนี้ปรับเปลี่ยนมาใหม่เนาะแล้วก็ยังคงเอกลักษณ์นะคะ โซ่ราวลิ้นนะเอกลักษณ์ของ Isuzu ทนทานทำงานเงียบนะคะ แล้วก็ปรับตึงให้แบบออโต้ด้วยนะคะ ในส่วนของตรงนี้แล้วก็ยังคงการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์นะคะ ให้เยื้องหลังเพลาหน้าช่วยลงการกระจายน้ำหนัก แล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ถ้าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงดูจากตรงนี้ค่ะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 13.5 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะสำหรับเครื่องยนต์ 3.0 เนาะก็ถามว่าเปลืองไหมก็ไม่เปลืองนะสำหรับลูกค้าที่เอาไปวิ่งแบบบรรทุกจริงๆที4ตัน 5 ตันหลายๆ คนก็บอกว่าประหยัดน้ำมันนะคะ สำหรับท่านใดค่ะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถทัก inbox ทัก DM หรือโทรเข้ามาสอบถามปีใหม่เพิ่มเติมได้ตามลิงก์เหนือล่างตรงนี้นะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวก็ได้นะคะ หรือจะเป็นเพจนะคะอีซูซุเชียงราย by เซลปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากทุกคนค่ะ กดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย สนใจก็ทักหรือโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยได้ปีใหม่รับเองทุกสาย แล้วก็ตอบ inbox เองทุกข้อความค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลย ที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบนะคะ ยังไงอย่าลืมค่ะ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย